ทุกท่านด้านหน้าเวที พร้อมด้วยน้องโป๊กลูกแม่ป้ายหรือน้องประกิต เฮ้ย พร้อมด้วยน้องไอเฟลเหนือ น้องบีเอ็มน้องโชกุนน้องอิมเมจ น้องโน้ตบุ๊กน้องกูเกิล โอ้โห
พร้อมยัง พร้อมยัง คุณโจรร้ายใจอักเสบ เมื่อคืนถูกน้ำตำเล็บหมอบอกต้องเย็บกันไม่ยัง ก็หมอจะเย็บได้ยังไง ก็ฉันไม่ให้หมอเย็บ
หุ่นโจรใหญ่ จะให้ทมิน ยิ่งกว่าหินโคตรโหดบอกพวกสาวๆกันเนียงโสดอย่าฟังมาโจดแปดยาเพราะผมมันเหี้ยมบ้าละหำบอกเลยไม่ธรรมดา
ผมเป็นโจรใหญ่ ใครๆก็รู้ ผมชอบข่มขู่เข็นฆ่าตำรวจก็คอยตามหา คอยไล่ล่าฆ่าหัว เมื่อวานไปปล้นในวัดมา ผมได้ลูกหมาสองตัว คุณจานคอนโก้ ชื่อชาคุณ ผมขอขอบคุณนะครับ ผมยังขาดแคลนแฟนคลับขาดคนต้อนรับอย่างไร สละเวลามาการุณผมขอขอบคุณอะไร ผมเป็นโจรปล้นจี้ งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดปล้นทุกที่ เมืองไทย ทั้งสาวสวยหน้าใส มาทางใบไม้ต้นม่วง วันนี้จะปล้นสักแสนห้าไปซื้อตุ๊กตาสักตัว ขอพี่น้องรู้รู้อะไร
ไม่ใช่เอาก่อนอื่นก่อนอื่น
เจอเจออู บาย
ไม่ได้มันดีกู๊ดบายแม่งเลยเอา บี เอ็มร้อง
มาเราเรียกไม่ว่าเรื่องอย่างที่กระเปืองสับไฟดูแมน
ถ้าจะมันรัก บี เอ็ม ก็เปลืองสไปเดอร์แมนหน่อยต้องซื้อมาฝากแล้วเราร้องไหมร้องเปล่า
อ่างาง
ฮะ <laughs> อยากร้องไหม
ยังแรง
เอออยากร้อง เออสิบนิ้วมโนสัมโมทนี
แม่ดี
โดยสุนทรียรส รส
รัด
ผมขออวยพรเป็นกรสด
ชัด
ให้ท่านทั้งหมดอย่านายเนียง
แรง
ข้าวของมันแพงเสียทุกประเภท
เอ็ด
แต่ศรรามน้ำเพ
เอ็ด
ชรไม่แพง
เอ็ด แรง
นึกอยากจะร้องหลายคำขึ้นมาอีกเว้ยเอ้ย อะไรนะเมื่อกี้นี้ ถ้ารักพีเอ็มไม่มากเรื่องอย่างดีก็เปลืองอะไรนะ
วางสไปเดอร์แมน
เปลืองสไปเดอร์แมนเพราะว่าเราคือสไปเดอร์แมนบัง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  เฮ้ยเราจะไปไหน ไปไหน ไปไหน นี่นี่เอา ตอนนี้ประกิตออกแล้ว ดีมาก ขุนโจรทั้งหลาย
เหรอ
พร้อมหรือยังจ๊ะ ขอบคุณครับ
เอาโชกุนมาทางด้านนี้ด้วยเหรอ กุน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ทางด้านนี้ด้วยลูก
ใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับ
ขอลากันสักนิดนะครับอ้าวใครจะมีรางวัลให้เด็กๆก็ลองเรียกได้เลยนะครับสำหรับจากนี้
นู่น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 ทางนู้น
เอาครับเอาน้องโป๊กรับของขวัญก่อนนะครับรับของขวัญกันก่อน ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ บอก